สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าของวันที่ สิบสาม ซึ่งผมก็ได้เดินทางมาจากศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มานอนอยู่ที่สำนักงานสาวน้อยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งไอ้ ไอ้มึงตื่นยังวะ ทำไมหน้าตาเพลียๆยัง
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วใช่ปะ
แต่ว่าง่วงนิดหน่อย
วันนี้ วันนี้จะไปส่งไอซ์กลับกรุงเทพนะครับ ไปนั่งเครื่องบินกลับกรุงเทพ รู้สึกว่าช่วงนี้เขามาทำงานกับผมก็กลับเครื่องตลอดเลยนะครับ ทิ้งกูทิ้งกูตลอดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวมึงทำอะไรเนี่ย ทำอะไรวะ ทำอะไร
ทำเอ่อเกรดสีครับ
เกรดสีก็คือเอาไฟล์วิดีโอโดรนเนาะมานี่ นี้ นี่ก่อนทำ อันนี้หลังทำอันนี้ขอดูภาพไอ้มุมสูงสวยๆหน่อยมุมสูงของปราสาทสระกำแพงใหญ่ ไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้อ่านอีกสัก
อ่า นี่นะฮะทุกคน spoil นิดนึง spoil นิดนึงฮะ ไปเลย
ผมยังไม่ได้มาก็ดิ
ไปเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่เป็นไร
ผมยังไม่ได้แท็กอันเนี้ยเลย
ไม่เป็นไร นี่นะฮะภาพมุมสูงของเรา สวยงามไหมครับ โอ้โห เป็นไงบ้างไง มาทำงานอันทรหด
ขอโทษจริง
ทรหดวะ
<laughs>
ทีมงานสามคน มีผมอ่ะ
มันแต่สนุกดีฮะ
เออ
ผมว่าผมไม่ได้คุมอะไรเลยผมคุมแต่กล้องอย่างเดียว
เออ
ก็ดีสนุก
ก็ดี
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนหมายเลขสองหนึ่งสามหนึ่งแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสามหนึ่ง
เออ
โอ้ยสารคดีมันนรกกว่านี้
สารคดีโลกคนนี้อีกตอนนั้นไออยู่อะไรวะมัธยมเนาะ มัธยมมันคือสารคดีห้านาทีนะทุกคน แต่ว่าอ่ะฝากฝากถือกล้องแล้วก็จับไปด้วยจับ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 เออแล้วก็พูดเดี๋ยวจะพูดไป
เออ ได้ได้
มันก็ทำงานไปเนี่ยมือนึงทำงานเอาเอาหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งเออ ก็ตอนสมัยเราทำสารคดีเนาะ โอ้ห้านาทีครับทุกคน ห้านาที มันเวลาเหมือนไม่มากแต่รายละเอียดมันเยอะ ถ่ายจริงๆอ่ะทำทำเรื่องสตรีทฟู้ดเนาะ ทุกคนไปดูในช่องนี้เรื่องประเสริฐศรีได้สตรีทฟู้ดอ่ะแล้วถ่ายกี่วันวะสามวันเนาะ
เหมือนจะเหมือนจะตีสองตีสี่จะ
ถ่ายสตรีทฟู้ดคือถ่ายแต่ถ่ายคือเริ่มตั้งแต่เช้าอ่ะเริ่มแล้วก็เริ่ม
เริ่มตั้งแต่เย็น
เริ่มตั้งแต่เย็นแล้วก็จนถึงแบบตีสองตีสาม
ไม่เย็นด้วยนะเหมือนจะกลางวันอ่ะ
ไปบ่าย
เออ
เออไปบ่ายแล้วถ่ายแบบฟุตภาพแบบมหาศาลอ่ะยังอยู่นะฟุตภาพไอ้สตรีทฟู้ดอ่ะ มหาศาลอ่ะแล้วก็นำจะถ่ายยังไงก็ได้ให้คนเห็นแล้วอยากกินอ่ะคอนเซ็ปต์ของเรา จนเราได้รางวัลกบจูเนียร์นะครับ ตอนนั้น โอ้มันก็สุดยอดเนาะแบบว่ามันมันคุ้มกับการที่เราลงทุนลงแรงลงใจในการทำงาน แล้วก็มาทำ เอ็ม วี ศรีสะเกษ ครั้งแรกเนาะลำเพลินไอดอลโชว์ ไอ้ตกใจเลยครับโอ้โห
ครับผม
ทำไมยูทูบเบอร์เยอะจัง <laughs> ยูทูบเบอร์เยอะจัง นะแล้วยูทูบเบอร์ที่แบบนี้แบบมีแต่คนแบบเก่งๆชำนาญชำนาญทั้งเลยชำนาญในการถ่ายนะด้วยโทรศัพท์ไอ้ก็ตกใจ นะเห็นกระบวนการทำงานแล้วก็นั่งตัดต่อ นั่งตัดต่อข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว แล้วก็มาศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะก็บอกง่ายๆง่ายๆถ่ายติดด้วยเหรอ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
ลืมคาดเข็มขัด
อ๋อ
เออ
ไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้ไม่เห็นด้วยซ้ำ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้อนตัวขึ้นมาไง
อืม เอ่อ อะไรวะ พูดว่าอะไรวะถึงไหนละ ทำเป็นวีศรีสะเกษก็คุยบอกกันว่าไม่ไม่ยากไม่ยากถ่ายง่ายๆง่ายๆเนาะ แต่มันก็ผ่านพ้นมันก็ยากอ่ะ ยากหนึ่งคือคุมแสงเราใช้แสงธรรมชาติ แต่เชื่อว่าภาพมันชัดเนาะเพราะว่ามันเป็นแสงธรรมชาติในลำเพลินไอดอลโชว์ก็คือเออสภาพไฟเราไม่ ไม่เต็มร้อย เดี๋ยวเราหลงปะวะ เลยปะวะ ไอ้ไอ้ลองจับดิ จับ จี พี เอส ดิสนามบิน
แป๊บนึงนะอะไรไม่รู้มันเต็มตัวหมดเลย
อืมเต็มตัวหมดเลย อันนี้อันนี้เสียเสร็จแล้วเนาะ
ฮะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เก็บเลย พับเลย
เอานะ
ปิดก่อน save ก่อนเราปิดเลย เฮ้ย ผมว่าผมไม่น่าลงนะ เฮ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ถูกใช่ไหม
เออกันไว้ ใช่ปะเลย search ว่าสนามบินขอนแก่น
คุ้นๆว่ะเหมือน <laughs> เพิ่งถ่ายคลิปที่แล้วไป <laughs> แบบนี้เลย
<laughs> ก็คือเมื่อเมื่อคืนน่ะขับรถเข้าบ้านพักน่ะ บางความรู้สึกว่าเอ้ยกูมาอยู่นี่แล้วเหรออะไรประมาณนี้ไม่ใช่อะไรนะทุกคนก็คือว่า มันเหมือนบ้านแล้วอะ
เออ
บ้านแพงขอนแก่นน่ะมันเหมือนบ้านไปแล้วอะ
มันดีหรือเปล่า
เราก็ทำให้เราเรารู้สึกมีความสุขแล้วมันรู้สึกอบอุ่นอ่ะเออเรามาไกลครับเรามาอยู่ไกลแล้วก็เออเราได้รับการต้อนรับดี เฮ้ย search ดิเดี๋ยวเลยเฮ้ยไม่ได้เลยวะ อ้าวถูกถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วนี่ป้ายสนามบินไม่ต้อง search ละ
ไม่ต้อง search นะ
เออนี่นี่ไงถูกละถูกละ มันมามันมาแล้วเรามันรู้สึกว่ามันมีความสุขนะครับ
อ่ะ
มีความสุขในการที่เรามาทำ นะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับทุก
อีก หกร้อย เมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลข หนึ่งสอง
ใจอยากทำให้มันละเอียดหลายๆอย่างเนาะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะครับในการทำงาน เอ็ม วี ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง มันสุดอะมันสุดก็คือว่า production มันไม่กี่คนอะแล้วบัตรอีเมอร์เซลแล้ว
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปถนนหมายเลข หนึ่งสอง
ออนเนจีทุกคนเนี้ยคนในวงเนี่ยเอามาทำงานถ่าย เอ็ม วี วะ อันนี้ก็สุดๆแล้วครับ ก็คือทุกคนมันมี
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข หนึ่งสอง อีก สอง กิโลเมตร
รูปอย่างเงี้ย นะเอาน้องนัทมาถ่ายรูปโอ้หลายอย่างใครเจอใครคือใช้หมดอ่ะ ไม่ไม่สนว่าจะยังไงแล้วก็คือบอกว่า กองถ่ายเนี่ยมันเป็นกองถ่ายของ สาวน้อยเราไม่ได้จ้างมันเราเราช่วยกันนะอะไรประมาณนี้น้องๆก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ นั่นแหละผลงานก็รอดูนะครับบอสบอกว่าวันที่สิบแปด on air ว้ายบอกว่าบอสจะรีบไปไหน บอสบอกไม่รู้แหละประกาศไปแล้ววันที่สิบแปดเอาสิบแปดก็สิบแปดวะ ก็คือผมอยากจะใส่กราฟิกใส่อะไรให้มันดูดีนะครับ แล้วมันจะมีเนาะ เรื่องปาฏิหาริย์ ไอ้ก็ได้ยินเนาะที่ครูพูดเนาะเรื่องดอกลำดวนอ่ะ
อืม
เออที่พูดต่อหน้าหลวงปู่อ่ะ ในโรงแก้วอ่ะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่า หลวงปู่จะเอามาจะเอาสิ่งนี้มามอบให้ผมอ่ะ คือแบบ ฮะ หลวงปู่ <laughs> ขนาดพระอาจารย์ พระอาจารย์เชิดยังยังขนลุกอ่ะ มันเหมือนเป็นเรื่องตลกนะ มันเหมือนเป็นเรื่องตลกว่า เอ้ยพระอาจารย์เอามาให้ไอ้หลวงปู่เอามาให้แล้วเนี่ย แล้วทำไมไม่ใช้อ่ะจะลืมลืมบอกหลวงปู่เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าในคลิปหน้านะครับคือถ้าใครไม่เชื่อน่ะ ก็ผมเชื่อเลยแหละ เพราะว่าหลวงปู่เครื่องเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งอ่าดอกลำดวน นะครับก็เป็นเกจิเกจิพระอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง
อีก หกร้อย เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทูคอนแก่นแอร์พอร์ต
ให้ความ เคารพนับถือเนาะแล้วก็ร่างของหลวงปู่ก็ อยู่ในโลงแก้วนะครับที่วัด สระกำแพงใหญ่นะถ้าใครอยากมาทำบุญไหว้พระ มาไหว้หลวงปู่ก็ก็เชิญได้เนาะผมก็
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทูคอนแก่นแอร์พอร์ต
บรรยากาศดีอ่ะก็คือใครเห็น เอ็ม วี อ่ะถ้าใครมาศรีสะเกษอ่ะอยากมาเที่ยวทุกคนนะครับ ก็นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องปาฏิหาริย์แล้วก็เดี๋ยวเรา
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
คือแบบโอ้ ไอ้ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวให้อีกชั่วโมงนึงก็จะถึงบ้านละ ไม่ชั่วโมงดิไม่ต้องรออีกชั่วโมงกว่า
เออนั่งรออยู่
เป็นไงสนามบินขอนแก่นใหญ่ปะ
ก็ ไม่ใหญ่เท่าสุวรรณภูมิอ่ะ
ดอนเมืองดอนเมืองดอนเมือง
อ๋อดอนเมืองเหรออุ้ยดอนเมืองก็ใหญ่นะ
เออ
ผมเดินเหนื่อยอยู่อะตอนกลับ
เดินเหนื่อยด้วย นั่งแท็กซี่กลับกี่บาท
ใช่ ได้รู้จำไม่ได้ร้อยกว่าบาท
เออรับกว่าบาทนิดเดียว ก็คือเพิ่งจองเครื่องเมื่อคืนด้วยตอนไหนสี่ทุ่ม
เที่ยงคืนนะฮะ
เที่ยงคืน
ใช่
เออ เอาเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อไปว่า เอ็ม วี ตัวที่สามเนี่ยเราจะได้ทำเรื่องอะไร เนาะรู้สึกว่าเราจะทำแบบเรื่องอลังการอลังการทั้งนั้นเลย เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้ทำ เอ็ม วี อ่าแบบเป็นเรื่องปกติไหมนะฮะในการเขียนเล่า story ทำเพลงทำอะไรหลายๆอย่าง ก็คือไม่อยากจะพูดนะว่าถ้า
อีกหกร้อยเมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สอง
พี่ทำไมกลับมาอย่างนี้ล่ะพี่โอ้ ทำไมไม่ดูเลย ผู้หญิงด้วย ไม่ใช่ว่าผู้หญิงขับรถไม่ดีนะคือคุณจะกลับรถคุณแบบคุณไม่จอดรอดูเลยอ่ะ อ๋อ อ่ะรอดูนะครับเดี๋ยวคลิป ที่สามเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะก็คือเดี๋ยวจะเล่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่เครือ เกจิพระอาจารย์ชื่อดังของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ผมได้สัมผัสมา สัมผัสแบบ โอ้ ขนาดนี้เลยเหรอเอาไอเอาเต็มตัวมา ไอไปละ
ครับผม
เอ้ยฮาร์ดดิสก์เอาเรียบร้อยนะ
ออกจากวงเวียน
เก็บแล้ว
หานะบัตรประชาชน
ครบ
เออถ้ามึงลืมอะไรถ้ามึงไม่ได้ขึ้นเครื่องก็ตัวใครตัวมันนะเว้ย
เฮ้ยเออ
ชิดซ้าย
ของครบแล้วแหละ
เอออ่าลาลาลา เอฟ ซี หน่อยเลยขอบคุณอะไรก็ว่าไปไอ้ไอ้มันจะงงๆ
ก็โอ้งงเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ไม่เคยครับ
ก็ขอบคุณโอ๊ค
อีกสองร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ที่แบบว่าให้ผมได้มาทำงานที่ผมแบบไม่เคยทำเลย
เออหมอลำหมอลำ
ไม่เคยแบบว่า
<laughs> ไม่ไม่เคยมาดูหมอลำ
ไม่เคย ไม่ผมไม่เคยจริง
เออ เอาดูยิ่งใหญ่ไหม
ก็เออ ยิ่งใหญ่
วันนี้ได้ดูหน้าเวทีด้วยนะ เขาบอกว่ามีบัตร วี ไอ พี ไหมอาจารย์มาไม่ใครมาก่อนนั่งหน้าเว้ยไม่มีบัตร วี ไอ พี
ไม่มีบัตร วี ไอ พี
เออเออ
โอเคก็ นั่นแหละครับไปแล้วฮะ
เออโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เออเนี่ยคนไม่ไม่เคยครับแต่มันก็เคยเองนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะมี F เดี๋ยวจะมียูทูบเบอร์มาสัมภาษณ์เยอะแยะเลยนะ
โอ้โหตายละ กลายเป็นคนดังละ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับไม่ลืมอะไรนะ โอเคคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ